นะ เราได้ใช้ร่างกายมาเยอะแยะเลยนะ เราต้องมาขอบคุณเขาหน่อยแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราทุกคนค่ะ เย่ มาครูดาวแล้วนอนกัน มีคนถามครูเยอะมาก ครูไม่เหนื่อยบ้างหรอ <laughs> ไม่เหนื่อยเลยค่ะ มีความสุข มีความสุขนะคะ ทุกครั้งที่พวกเราได้เจอกันนะคะ ถึงเวลาเข้านอนครับผม ครูสิตามาส่งทุกคนเข้านอนนะคะ ครูมาส่งเข้านอน ครูสิตามาส่งเข้านอน ด้วยการโปรแกรมจิตด้านดีกันลูก อ่ะ สวัสดีพวกเราทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่นะคะ การโปรแกรมร่างกายให้มั่งคั่งเหลือเฟือกับครูสิตานะคะ วันนี้คุณเองเป็นคนเลือกชีวิตตัวเองนะคะ คุณเองเป็นคนกำหนดกำหนดอนาคตตัวเองนะคะ วันนี้ทั้งวันแล้วนะ เราได้ใช้ร่างกายมาเยอะแยะเลยนะ เราต้องมาขอบคุณเขาหน่อยแล้วล่ะนะคะ ขอบคุณที่เขาทำงานหนักเพื่อเรา สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะ หากเรารู้จักซาบซึ้งในสิ่งที่เราทำ ซาบซึ้งร่างกายที่เขาตอบแทนคุณของเรา ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ คุณจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆ ที่สำคัญคือคุณต้องรู้เวลานะว่าคุณควรนอนเวลาไหน อย่างครูสิตาเนี่ยต่อให้ทำงานขนาดไหนนะคะ ก็จะนอนไม่เกินตีสองอย่างแน่นอนนะคะ เราไม่นอนดึกนะคะ เพราะว่าร่างกายเราต้องการชาร์จแบต ก็เหมือนโทรศัพท์นั่นแหละลูก แบตหมดก็ต้องชาร์จ แต่ครูจะไม่ทำให้ร่างกายเราน็อกแบบนั้น ครูเนี่ยรักตัวเองเป็นที่หนึ่งเลย ครูจะไม่ทำสิ่งที่ฝืนค่ะ ครูจะทำเมื่อใจครูเรียกร้องว่าครูอยากให้อีก ครูอยากให้อีก วันนี้หัวใจครูเรียกร้องให้ออกมาหาพวกเราทุกคนค่ะ เพราะครูรู้แล้วว่ายิ่งเราให้ครูยิ่งได้พลัง หลังจากครูไลฟ์สดสอนพวกเราที่หน้าเพจครูสิตาพรสวัสดิ์ปั้นเองได้จบนะคะ ครูก็นั่งดื่มน้ำอุ่นอยู่ประมาณห้าแก้วนะคะ และครูก็ขอบคุณเส้นเสียงของครู ขอบคุณร่างกายของครู ขอบคุณทุกอนูเซลล์ของครู ที่ออกมาแบ่งปันได้อย่างยอดเยี่ยมมาก เก่งมาก ทรงพลังมาก น้ำเสียงที่สัมผัสสะเทือนให้คนทั้งโลกได้มีการตื่นรู้ค่ะ ระหว่างที่ครูกำลังจิบน้ำไปนั้นนะคะ ตอนแรกๆเนี่ยต้องบอกว่าเส้นเสียงค่อนข้างโป่งเลยนะ เพราะว่าวันนี้ครูไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ใช้พลังเสียงค่อนข้างต่อเนื่องกันนะคะ แบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ ปรากฏว่าระหว่างที่ครูดื่มน้ำไป ครูรู้สึกว่าครูดื่มน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับร่างกายของครู ครูดื่มน้ำทิพย์ ที่เป็นน้ำจากสวงสวรรค์ค่ะ ให้กับร่างกายของครูเองค่ะ ปรากฏว่าครูดื่มน้ำได้ไปประมาณสองแก้วค่ะ อาการเส้นคอที่โป่งๆขึ้นมานะคะ กลับยุบลง ยุบลงค่ะ และตอนนี้ครูก็ไม่ได้รู้สึกว่าครูเจ็บคออะไรเลยนะคะ รู้สึกว่าแข็งแรงและรู้สึกว่าหัวใจมันพองฟูมากนะคะ จนต้องออกมาหาพวกเราทุกคนค่ะ หัวใจเรียกร้องให้ออกมาช่วยคนนะคะ เพราะครูรู้ว่าเวลามันถอยหลังอยู่ ครูไม่สามารถเป็นอมตะที่จะอยู่บนโลกนี้ได้ค่ะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ หากเรารู้คุณค่าในแต่ละวัน แต่ละห้วงนาที แต่ละเสี้ยววินาที เราเองจะบริหารจิต บริหารใจ บริหารเวลาของเราได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ เราจะไม่เสียเวลากับคำพูดลบๆของใคร จะไม่มีใครที่สามารถมาทำลายพลังแห่งความสุขในหัวใจเราได้ หากเราไม่อนุญาต แม้คนที่เรารักพยายามพูดจา ล้อกวน หรือทำให้เราหงุดหงิดเพียงใด หากใจเราสุข เราจะนิ่ง ไม่รู้สึก รู้สึกแค่เพียงว่าเขารักเรา เราจะไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ค่ะ หากเราวางเฉยในเรื่องลบให้เร็ว เราจะดึงดูดสิ่งดีๆง่ายค่ะ แต่หากทุกครั้งที่เรื่องลบเข้ามาหาเรา พวกเรากลับรู้สึกว่าพ่ายแพ้มัน เขาพูดแล้วฉันเจ็บปวด เขาพูดแล้วฉันอึดอัด เขาพูดแล้วฉันรู้สึกไม่ดี คุณก็พ่ายแพ้ต่อด้านลบแล้วล่ะค่ะ คุณเองจึงต้องรับผลลัพธ์ด้านลบๆที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับตัวคุณค่ะ หากวันนี้คุณมั่งคั่งเหลือเฟือ และคุณรู้จักวางเฉยในด้านลบๆเป็นค่ะ คุณจะไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งใดก็ตามที่มากระทบต่อตัวคุณค่ะ คุณจะรู้สึกมันเบา มันสบาย มันอิ่มในหัวใจ อย่างน้อยเขายังอยู่กับเรา อย่างน้อยเขายังไม่จาก จากเราไปไหน อย่างน้อยเราเองสามารถคุมสติอารมณ์ได้ยอดเยี่ยมมาก อย่างน้อยเราเองมีสมองสุดอัจฉริยะที่ดักจับได้ว่านั่นคือคำพูดลบๆ แต่แฝงไปด้วยความปรารถนาดี อย่างน้อยเราเองก็ขอบคุณตัวเองค่ะ ที่เรามีสติในการระงับอารมณ์ร้ายๆต่างๆ เรากลับรู้สึกถึงการตื่นรู้แล้ว พวกเราทุกคนตื่นรู้แล้วค่ะ ใช้ห้วงวินาทีให้มีคุณค่า ใช้เสี้ยววินาทีให้มีความสุข หากวันนี้ค่ะ ใครก็ตามที่ทำให้เราเจ็บปวดในหัวใจ หากเราไม่ขีดให้คำจำกัดความมันว่าเจ็บปวด เราก็จะไม่รู้สึกเจ็บปวดค่ะ หากเราขีดคำจำกัดความใหม่ว่า ยังดีที่เขายังอยู่กับเรา และทุกสิ่งที่เขาพูด มันอาจจะเป็นคำพูดที่เป็นเพียงคำความปรารถนาดีค่ะ แต่เขาอาจจะตกแต่งให้สวยงามไม่เป็น รับรู้ซึ่งความปรารถนาดี ไม่รู้สึกเสียใจ ไม่รู้สึกโกรธเคืองค่ะ วางเฉยในอารมณ์ และนำตัวเองขึ้นสู่ปิติสุขค่ะ เพราะร่างกายของเรานั้น เราเองเป็นคน control ทุกอย่างค่ะ ผลลัพธ์เราจะเกิดเมื่อเรา control อารมณ์ความรู้สึกของเรา ผลลัพธ์เราจะเกิดเมื่อเรา control อารมณ์และความรู้สึกของเราค่ะ เราบังคับตัวเองให้ยกมือซ้ายยกมือขวา หลับตาลืมตา กินข้าวไม่กิน สุข ทุกข์ เบิกบาน เราคือคนบังคับและก็ control เขาอยู่แล้วค่ะ กับอีกแค่อารมณ์ชั่ววูบ เราเอาอยู่ค่ะ บอกตัวเองซ้ำๆว่าเราเอาอยู่ค่ะ อารมณ์ลบ ไม่ใช่สึนามิค่ะ ที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ ความหงุดหงิดหัวเสียของคุณ ไม่ใช่พายุไต้ฝุ่นค่ะ ที่คุณไม่สามารถระงับมันได้ พลังลบๆที่คุณเจออยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่ทอร์นาโดที่จะพัดพาบ้านคุณไปค่ะ ดังนั้น ตื่นเถิดหนา อย่าให้อารมณ์มฤตยูด้านลบๆ มาทำลายล้างชีวิตเราอีกเลยลูก หยุดเสียที พอเสียที ตื่นได้แล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องรับรู้ค่ะ ว่าการที่เราปล่อยให้อารมณ์ลบๆ การคิดลบๆ การตีความด้านลบ มันพัดพาหายนะแห่งชีวิตเรามา ไม่รู้กี่ปีแล้วลูก เราเอาอยู่ค่ะ มันเป็นเรื่องง่ายๆ แค่บิดหัวใจเล็กๆ ชีวิตก็สุขขึ้น แค่บิดความคิดเล็กๆ ชีวิตก็ไปต่อได้ แค่ตีบวกให้มากๆ ชีวิตก็ง่ายสบาย แค่มีความสุขรื่นเริงในหัวใจ ผลลัพธ์ใหม่ก็มาทันที จงเบิกบาน มีความสุข รับรู้ถึงพลังแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ รับรู้ถึงตัวเราที่อยู่กับเราตรงนี้หนอ รับรู้ถึงสติอารมณ์ของเราค่ะ ที่เราสามารถควบคุมได้อย่างดี ไม่มีสิ่งใดยากค่ะ ถ้าเราจะทำ และไม่มีสิ่งใดง่ายค่ะ ถ้าคุณไม่ลงมือทำ ทุกอย่างมันง่ายแค่คุณทำ ทุกอย่างมันง่ายแค่เราเชื่อ ทุกอย่างมันเป็นไปได้ แค่เรามีสติค่ะ ถึงเวลาที่พวกเราทุกคน จะต้องรู้สึกซาบซึ้งในตัวเองนะ ซาบซึ้งในสมอง ซาบซึ้งในอารมณ์ ซาบซึ้งในทุกๆสิ่ง ที่เรายังมีพวกเขาเหล่านั้นอยู่ แม้ตอนนี้คุณจะอยู่ห้องเช่า แต่อย่างน้อยห้องเช่าหลังนี้ก็นำพาเรามาเจอกัน แม้วันนี้คุณจะนอนพัดลม แต่อย่างน้อยพัดลมของคุณก็ยังนำพาเรื่องราวดีๆ อากาศอันบริสุทธิ์มาให้กับคุณ แม้วันนี้คนข้างๆของคุณ เขาจะพูดจาส่อเสียดคุณมากเพียงใด แต่คุณจงรู้ไว้ว่ามันก็ยังดีที่ยังมีเขาอยู่ค่ะ ไม่มีสิ่งใด ยากเกินความสามารถของมนุษย์ค่ะ หากมนุษย์สามารถสร้างอุโมงค์ใต้ทะเลได้ หากมนุษย์สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ตึกราบ้านช่องเครื่องบิน ครูว่ามันยากกว่านะ ลองคิดสิ ถ้าครูบอกเราว่า ถ้าเราสร้างเครื่องบินได้ เราจึงจะร่ำรวย มันคงยากใช่ไหมคะ แต่ครูบอกเราว่า แค่เราใจเหลือเฟือ แค่เราคอนโทรลอารมณ์ได้ คุณจะรวยจริงๆนะ คุณว่าอะไรมันง่ายกว่ากัน ระหว่างครูบอกให้เราเดินเท้าเปล่า ไปทั่วโลก แล้วคุณจะเป็นอัครมหาเศรษฐี กับการที่ครูบอกคุณว่า คุณแค่เชื่อความมั่งคั่งเหลือเฟือ คุณแค่เชื่อในความมั่งคั่งเหลือเฟือของโลกใบนี้ สมบัติ สวรรค์ ทุกอย่างบนโลกใบนี้คุณคู่ควร คุณคิดว่าอย่างไหนมันง่ายมากกว่ากัน เชื่อศรัทธา ลงมือทำ เชื่อศรัทธา ลงมือทำ ครูเองเป็นผลลัพธ์ให้กับพวกเราได้มากพอค่ะ ครูเชื่อว่าพวกเราคงจะตื่นรู้และมีความสุขไปกับสิ่งที่ครูแบ่งปัน ครูไม่ได้ทำสิ่งยากๆที่ชาวบ้านเขาทำกันค่ะ แต่ครูทำสิ่งง่ายๆ ที่พระศาสดาทุกศาสนารู้ค่ะ ครูทำสิ่งง่ายๆ ที่คนระดับโลก ที่คนใช้ทางลัดเขารู้กันค่ะ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เป็นสิ่งง่ายๆ จงปรับอารมณ์ความรู้สึกที่คุณเคยได้ยินมา คนระดับโลก ผลลัพธ์ระดับโลก ผลลัพธ์ที่คาตา มีอยู่มากมายทั่วโลกค่ะ คนระดับโลกไม่ใช่มีแค่หนึ่งคนสองคนค่ะ แต่คนระดับโลกนั้นมีเป็นร้อยเป็นพันคนค่ะ ดังนั้นพวกเราทุกคนที่ฟังอยู่ตรงนี้ เราเองก็คู่ควรที่จะใช้ทางลัดเพื่อเป็นคนระดับโลกเช่นเดียวกันลูก ครูเองอ่านหนังสือระดับโลกมามากมายค่ะ ก็ยังไม่เคยเจอใคร ที่ประสบความสำเร็จได้เร็วอย่างตัวเอง อย่าหาว่ายอตัวเองเลยนะคะ ต้องขอชื่นชมตัวเองเลยดีกว่าค่ะ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ที่จากคนที่หมด สิ้นเนื้อประดาตัว เกือบจะฆ่าตัวตายแล้วอะ มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างอัศจรรย์ใจอะเมื่อเจอทางลัดระดับโลก ขอบคุณตัวเอง ที่กล้าบัญญัติตัวเองว่าจะประสบความสำเร็จในระยะเวลาไม่ถึงปี ขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจลงมือทำ ในทุกเมื่อเชื่อวันในทุกลมหายใจ ขอบคุณตัวเองที่ซาบซึ้งในห้วงวินาทีทุกๆอย่าง ขอบคุณตัวเองที่ออกมาให้อย่างไม่มีข้อแม้ ขอบคุณตัวเองที่มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ ขอบคุณตัวเองที่ระริกระรีเบิกบาน ขอบคุณตัวเองที่ไปต่อด้านดีเสมอ ขอบคุณตัวเองที่มองไม่เห็นอุปสรรคใดๆ ขอบคุณสมองใสๆของฉันที่จดจำแต่เรื่องดีเท่านั้น เรื่องไม่ดีไม่เคยอยู่ในสมองของฉันอีกตลอดกาล ขอบคุณตัวเองจริงๆค่ะ ครูจึงมีวันนี้ ขอบคุณความระริกระรีความบ้าในตัวครูทุกๆอย่างค่ะ ที่ครูออกมาแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคน แบบไม่ห่วงภาพลักษณ์ใดๆ ภาพลักษณ์มันแค่เปลือกค่ะ แต่หัวใจที่งดงามนั้น คุณคู่ควรกับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ค่ะ ครูอะรักพวกเราทุกคนมากนะ และครูก็รู้ว่าพวกเราทุกคนอะรักครู และครูรู้อย่างชัดเจนค่ะ ว่าพวกเรารับรู้ถึงจิตของผู้ให้ที่ครูแบ่งปันค่ะ คำพูดง่ายๆที่พลิกฟ้า พลิกโลก พลิกจักรวาล ครูเองบรรจงสร้างทุกคลิป แม้จะเป็นคลิปฟรีค่ะ เพื่อหวังว่า พวกเราทุกคนไม่วันใดก็วันหนึ่งค่ะ คุณจะตื่นรู้และมีผลลัพธ์ได้ยิ่งใหญ่กว่าครูสิตาค่ะ ครูเพียงทำคลิปเพื่ออวยพรให้พวกเราทุกคนในทุกเมื่อเชื่อวัน ทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวัน ไม่ว่าคุณจะไม่มีใคร เพียงแค่คุณคลิกคลิป คุณก็จะเจอครูสิตาค่ะ ครูจะอยู่ในใจพวกเราเสมอ แม้ร่างกายครูจะดับสูญไปจากโลกใบนี้ ครูจะทิ้งมรดก ที่ดีที่สุดในโลก นั่นคือปัญญา ให้กับมวลมนุษยชาติบนโลกใบนี้ค่ะ วันนี้ ครูขอให้เราสรุปบทเรียนการตื่นรู้วันนี้ค่ะ คุณเข้าใจว่าครูสื่อความหมายอะไร บนความมั่งคั่งเหลือเฟือนี้ พิมพ์ตอบโต้กับครูหน่อยลูก ตอนนี้พวกหนูรู้สึกอย่างไร คุณได้รับรู้อะไร คุณเห็นครูทำงานขนาดไหน คุณเห็นครูทำประกอบสัมมาอาชีพด้านดีขนาดไหน คุณเห็นครูออกมาให้ขนาดไหน ในทุกช่อง ครูออกมาให้สุดชีวิตค่ะ เพียงเพราะว่า กลัวว่าไม่มีพรุ่งนี้ให้แก้ตัวค่ะ ไม่อยากเป็นวิญญาณแล้วมานั่งทุกข์ว่าทำไมฉันทำไม่เต็มที่ สู้ทำมันเต็มที่ในทุกๆวันดีกว่าค่ะ ครูรักหนูทุกคนนะ ขอบคุณที่ส่งความรัก ขอบคุณที่ส่งผลลัพธ์มา แม้เพียงหนูขายได้หนึ่งชิ้นครูก็มีความสุขขึ้นแล้วค่ะ แม้เพียงวันนี้หนูบอกครูว่าหนูมีความสุขมากเลยค่ะ ครูก็โคตรดีใจแล้วค่ะ แม้เพียงหนูบอกครูว่าหนูมีสติตื่นรู้และรู้เท่าทันตัวเองมากเลยค่ะ ครูก็มีความสุขมากแล้วค่ะ หนูรู้สึกอย่างไร ขาดไม่ได้เลยนะ การโปรแกรม ครูไม่รู้ว่าครูจะทำได้ถึงวันไหน ครูขอให้เราเซฟไว้ หากวันหนึ่งเราต้องจากกันจากโลกใบนี้ ครูไม่มาหลอกพวกเราแน่นอนนะ <laughs> สัญญาเลยนะคะ ครูจะไปที่ชอบที่ชอบนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนกลับมาย้อนฟังคลิปนะ เพื่อโปรแกรมตัวเอง แล้วก็ออกมาแบ่งปันคลิป ในแบบที่พวกเราทำสำเร็จ ไปช่วยเหลือผู้คนแทนครูด้วยในวันที่ครูไม่อยู่ ออกไปสร้างผลลัพธ์ให้ยิ่งใหญ่แทนครูด้วย ในวันที่ครูละสังขารไปจากโลกใบนี้แล้ว เราอาจจะไม่ได้เจอกันในวันพรุ่งนี้ ไม่มีสิ่งใดมาการันตีได้ค่ะ หากวันนี้ คุณทำมันเต็มที่แล้ว คุณจะไม่เสียใจค่ะ หากคุณจากไปจากโลกใบนี้ แต่หากวันนี้คุณยังคงผัดวันประกันพรุ่งอยู่ คุณก็จะเสียใจไปตลอดชาติ ยันดวงวิญญาณค่ะ ว่าทำไมคุณเจอทางลัด คุณยังปล่อยให้มนุษย์ยูด้านลบๆ อารมณ์ด้านลบๆ มาทำลายชีวิตคุณ ครูเองเป็นแค่ป้ายบอกทางค่ะ หนูจะเดินหรือไม่นั่นชีวิตของหนู ใครง่วงหลับไปเลยนะ ครูโปรแกรมให้นะลูก ครูขออวยพรให้พวกเราทุกคนค่ะ ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มีความสุขในหัวใจทุกอนูเซลล์ รักร่างกายตัวเราเยอะๆ ดื่มน้ำมากๆ กินอาหารให้ตรงเวลา อย่านอนเกินตีสอง ชาร์จแบตเยอะๆ มีความสุขกับสิ่งรอบตัวให้มากๆ รักครอบครัวเยอะๆ รักผู้คนมากๆ มองเห็นทุกสรรพสิ่งก็รักไปหมด ซาบซึ้งทุกสรรพสิ่งค่ะ ที่เขาพร้อมสนับสนุนเรา เขาจะสนับสนุนเราไม่ได้ หากเราไม่เคยซาบซึ้งที่มีเขาอยู่ แม้สิ่งของที่ไม่มีหัวใจก็อย่ามองข้าม หากเรารักทุกสรรพสิ่งเป็น ทุกสรรพสิ่งก็จะรักเราเป็นค่ะ ขออวยพรให้พวกเราทุกคนมั่งมีมั่งคั่งในทุกๆด้าน ขอให้พวกเราทุกคนปลุกพลังพระเจ้าในตัวเราขึ้นมาได้ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าครูสิตาค่ะ ขอให้บุญบารมีที่ครูได้สะสมมาในการช่วยเหลือผู้คน ส่งผลสะท้อนให้ทุกคนได้เกิดการตื่นรู้ เกิดดวงตาเห็นธรรม ธรรมคือธรรมชาติ ขอให้พวกเราทุกคนได้สร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ หากเราสร้างผลลัพธ์ที่เล็กน้อย ผู้คนจะไม่เดินตาม จงลุกขึ้นมาสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่นะลูกนะ โลกใบนี้ต้องการคนแบบเราค่ะ จงลุกขึ้นมาเป็นคนพิเศษแห่งจักรวาล ขอให้เราทุกคนได้รับสัมผัสสะเทือนนี้ และเปลี่ยนแปลงชีวิตฉับพลันทันใด พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ วันนี้ดีที่สุด แต่พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ รักที่จะให้ จงเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมและเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ด้วยรักจากใจ ครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิต